จิตวิทยาแค่ 1% ก็ทำให้คุณเหนือคน สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับผมอยู่กับผม Mini Reader นะครับ ในวันนี้ผมได้นำหนังสือที่ดีมากๆในชีวิตผมเล่มหนึ่งนะครับ Do It 1% Smarter Than Them นะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับจิตวิทยาที่เราสามารถนำมาใช้ในชีวิตนำมาใช้ในการทำงานได้ แต่จิตวิทยาเล็กๆแค่นี้จะทำให้เรา มีอะไรหลายๆอย่างที่เหนือกว่าคนทั่วไป นะครับ ผมได้ นำหนังสือเล่มนี้มาสรุปในใจความสำคัญให้คุณผู้ฟังได้ นำไปต่อยอดทางความคิดและก็การใช้ชีวิตนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังอยากจะอ่านจริงๆ ผมก็แนะนำให้ลองไปซื้อที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไป นะครับ ทุกความสำเร็จของคุณเนี่ย ล้วนขึ้นอยู่กับความสามารถในการเอาชนะใจคน นะครับ หลังจากนี้ผมอาจจะ นำสรุปหลักๆที่ผมมองว่าสามารถนำมาใช้ได้จริง แล้วก็เมื่อนำมาใช้แล้วเนี่ยจะเกิดผลค่อนข้างชัดเจนนะครับให้คุณผู้ฟังได้ลองฟังกันดู ถ้าอยากจะ ลงรายละเอียดลึกๆจริงๆเนี่ยก็อาจจะลองจดแล้วก็ลองมาเขียนดูก็ได้นะครับ ข้อที่ 1 แสดงความเป็นผู้นำ กล้าที่จะนำเสนอตัวเอง อย่ามัวแต่รอโอกาสนะครับ ในหลายๆโอกาสเนี่ยเราสามารถที่จะ ดึงศักยภาพของเราออกมาเองนะครับโดยที่ไม่ต้องรอให้ใครก็ตามเนี่ยมาบอกว่าเราทำอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผม หลายๆครั้งเนี่ยเราจะจำเป็นที่จะต้องคิดเองว่าในงานงานนั้นเนี่ยเราสามารถทำอะไรได้บ้าง และเราไม่จำเป็นต้องทำอะไรบ้าง นะครับเราต้องกล้าที่จะลงมือทำ กล้าที่จะแสดงความเป็นผู้นำนะครับ อาจจะมีอีโก้บ้างในการทำงานนะครับซึ่งผมมองว่าอีโก้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญนะครับถ้าเราไม่มีอีโก้เลยเราจะเป็นเหมือนต้นไม้ที่อ่อนไหวลมพัดทางไหนเราก็ไปนะครับแต่ถ้าอีโก้เราสูงเกินไปเนี่ย เราก็จะเหมือนต้นไม้ที่แข็งกระด้างนะครับเมื่อลมพัดไม่ไปสุดท้ายเราก็จะหักนะครับฉะนั้น เราต้อง มีความเป็นกลางในการ ใช้อีโก้ของเรานะครับผม ข้อที่ 2 สนับสนุนเจ้านายในวิสัยทัศน์ทัศนคติ ไม่ใช่ชมทุกครั้งเพื่อเอาอกเอาใจนะครับ คุณผู้ฟังอาจจะเคยเห็นเพื่อนร่วมงานนะครับที่ ไม่ว่าอะไรเนี่ยเขาก็จะชมเจ้านายคอยจะ ประจบประแจงเจ้านายตลอดนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยการสนับสนุนเจ้านายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่อยู่ที่ว่าจุดประสงค์ของการสนับสนุนนั้น เพื่อที่จะสนับสนุนเขาจริงๆหรือเพื่อที่จะสนับสนุนเขาให้เขาเห็นว่าเราอยู่ตรงนี้นะครับผม สิ่งที่เขาแนะนำหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็อยากให้คุณผู้ฟังได้สนับสนุนเจ้านายในความคิดของเขา นะครับในทัศนคติของหัวหน้าของแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ หากเราเลือกที่จะสนับสนุนว่าความคิดนี้ เป็นสิ่งที่ดีสามารถนำไปต่อยอดได้ ก็จะเป็นผลบวกมากกว่าการที่จะไปสนับสนุนในตัวตนของเขาตรงๆนะครับผม อย่างตามผมทันนะ ข้อที่ 3 รู้จักเรียนรู้จากผู้อื่นคือทางลัดสู่ความสำเร็จนะครับ บางประสบการณ์ที่มันเลวร้ายเนี่ย คุณผู้ฟังอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องไปเจอกับมันด้วยตัวเองทุกๆเรื่องนะครับไม่งั้นเรา อาจจะเจอผลลบมากกว่าบวกนะครับผม เราจะใช้วิธีเรียนรู้ประสบการณ์จากคนรู้จักจากคนที่เราได้พบเจอนะครับเรียนรู้จากคนเก่งๆนั่นแหละคือความลัดสู่ความสำเร็จนะครับคือทางลัดสู่ความสำเร็จนะครับคุณผู้ฟัง ในหลายๆเรื่องเนี่ยผมได้โอกาสแล้วก็แนวคิดดีๆจากคนเก่งๆที่แวดล้อมในตัวผมนะครับ ซึ่ง มันทำให้ผมได้บทเรียนต่างๆเนี่ยโดยที่เรา ไม่บางครั้งเราอาจจะไม่จำเป็นต้องไปเจอกับตัวนะครับ อย่างเช่นการ เป็นหนี้มหาศาลการสูญเสียอะไรหลายๆอย่างที่มัน ค่อนข้างหนักหนาสาหัสนะครับหากเราได้เรียนรู้จากผู้อื่นเนี่ยเราก็สามารถนำมา ป้องกันที่จะไม่ให้เกิดกับเราได้นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังได้ทำจริงๆเลยก็คือการคุยกับคน ที่เก่งกว่าเรานะครับ อาจจะคุยกับคนที่เป็นรุ่นน้องเราก็ได้เราอาจจะได้แนวความคิดใหม่ๆมานะครับ เพราะรุ่นน้องบางคนอาจจะยังมีไฟมากกว่าที่เรามีนะครับ <coughs> ข้อที่ 4 โฟกัสเป้าหมายเล็กๆและทำให้ดีที่สุด อย่างหนังสือ Tiny Habits นะครับเขาก็เคยบอกว่าในพฤติกรรมใหญ่ๆที่เราอยากจะแก้ไขเนี่ยให้เริ่มจากจุดเล็กๆหากเราอยากจะไปวิ่ง ลองเริ่มจากการเตรียมเสื้อผ้าในคืนก่อนที่เราจะไปวิ่งนะผู้ฟัง <coughs> อย่างผมเนี่ยอยากจะออกกำลังกายให้ได้เช้าเย็นเช้าเย็นนะครับ สิ่งที่ผมทำเลยก็คือทำให้มันง่ายที่สุด นะครับ ทำให้พฤติกรรมเนี่ยมันเกิดได้ง่ายที่สุด อย่างแรกเลยก็คือผมเตรียมเสื้อผ้าไว้ตั้งแต่ ตอนกลางคืนนะครับตอนเช้าเนี่ยผมจะ ทำการ cardio ครึ่งชั่วโมงตอนแรกๆผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ ยากนะครับ เพราะว่าการที่เราจะตื่นงัวเงียงัวเงียแล้วใช้กล้ามเนื้อพลังกล้ามเนื้อพลังหัวใจในการที่จะออกกำลังกายเนี่ย สำหรับมือใหม่มันไม่ง่ายนะครับแต่สำหรับคนที่ทำมานานพอเนี่ย อาจจะบอกว่าจิ๊บจิ๊บตื่นมาก็ออกกำลังกายเลยนะครับ สำหรับคุณผู้ฟังบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยได้ออกกำลังกายตอนเช้าเลยนะเพราะว่ามันเหนื่อยนี่ครับ แต่ถ้าอยากลองทำเนี่ยผมบอกเลยว่า มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณผู้ฟังไปตลอดกาลนะครับผมอันนี้ผมพูดได้เพราะว่าผมก็เป็นคนที่ ออกกำลังกายเช้าเย็นเช้าเย็นทุกๆวันนะครับวันไหนที่เหนื่อยก็อาจจะยืดเส้นยืดสายแทน แต่เทคนิคสำคัญเลยก็คือ เริ่มจากพฤติกรรมเล็กๆนะครับ อาจจะเตรียมเสื้อผ้าไว้อาจจะเตรียมขวดน้ำ เขียนสเกจ u ไว้เลยว่าตอนเช้าเราจะ ออกกำลังกายนะครับผม ข้อที่ 5 อย่าก้าวก่ายงานคนอื่นค่อยๆพิสูจน์ตัวเองว่าเราทำได้นะครับ ตอนที่ผมอายุยังน้อยๆเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่เยอะนะครับ ตอนที่ผมทำงานแรกๆเนี่ย ผมจะอยากทำงานไปทุกอย่างเลยอยากเข้าไปสอดแทรกงานคนนู้นคนนี้เพื่อที่จะมีผลงานนะครับผม แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเราเบิร์นเอาท์นะครับคือเราเหนื่อย เหมือนเรารู้สึกว่า เราทำอะไรมันไม่เต็มที่นะครับผม ฉะนั้นสิ่งที่มันจะทำให้เราโฟกัสเป้าหมายได้เนี่ย ก็คือค่อยๆทำ ค่อยๆมองว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องทำ อะไรที่เราไม่ต้องทำนะครับผมจะเน้นย้ำตรงนี้เสมอว่า เราต้องตอบคำถามตัวเองให้ได้ว่าอะไรคือสิ่งที่เราควรทำอะไรคือสิ่งที่เราไม่ต้องทำ อะไรคือสิ่งที่เราควรเรียนรู้อะไรคือสิ่งที่เราไม่จำเป็นต้องรู้นะครับคุณผู้ฟัง ข้อที่ 6 อย่าอวดคำพูดอวดด้วยความสามารถย่อมดีกว่าเสมอ คุณฟัง ในชีวิตเนี่ยเราต้องเจอแน่ๆนะครับคนที่พูดเก่ง พูดไม่หยุดนะครับ และบางคนก็มีการพูดที่ toxic ด้วยนะครับผม พูดเพื่อที่จะกดคนอื่นให้ต่ำกว่าและตัวเขาเนี่ยจะดูสูงขึ้นมานะครับ ผมมั่นใจว่าในชีวิตเราจะต้องเจออย่างน้อย 3 คน <laughs> ว่าผมก็เจอมาค่อนข้างเยอะ นะครับ แต่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้คำพูดในการโต้วาทีกับเขานะครับ เรานำพลังงานตรงนั้นเนี่ย มาใช้ในการเรียนรู้ในการเพิ่มความสามารถในงานของเราเนี่ย ย่อมส่งผลลัพธ์ที่ดีกว่านะครับแรกๆอาจจะเหนื่อยเพราะว่า พอเราโดนคำพูด toxic มากๆเนี่ยมันจะเกิดการ burnout นะครับเกิดการเหนื่อยใจเกิดการท้อนะครับ แต่นำพลังงานเหล่านั้นเนี่ยที่เราจะไปต่อกรกับคน toxic เนี่ย นำมาพัฒนาตัวเองเนี่ย มันจะสร้างผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัดที่ดีกว่านะครับคุณผู้ฟัง อันนี้ผมเริ่มจำข้อไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมจะพูดเป็นหัวข้อไปเลยแล้วกันนะครับ หัวข้อต่อไปโฟกัสกับงานเพื่อองค์กรไม่ใช่เพื่อตำแหน่งหน้าที่ อันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง sensitive นิดหน่อยนะครับ หลายๆคนเนี่ยอยากทำงานเพื่อที่จะได้ก้าวหน้าไปในตำแหน่งที่สูงกว่านะครับแต่ผลลัพธ์ก็คือตรงกันข้ามนะครับ กับคนที่โฟกัสการทำงานเพื่อองค์กรเนี่ย ผลลัพธ์ก็คือเขาจะได้เลื่อนตำแหน่ง อันนี้เป็นเรื่องที่ หากมองลงไปลึกๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ make sense นะครับหากเราโฟกัสกับการทำงานเพื่อองค์กรเพื่อการพัฒนาหน่วยเนี่ย มันจะทำให้เรามีไฟอยู่ตลอดเวลาเรารู้ว่า เราอยากทำอะไรเราต้องการที่จะพัฒนาจุดไหน แต่ถ้าเราทำเพื่อตำแหน่งหน้าที่เนี่ย เราจะดูเหมือนคนที่มีความโลภนะครับ และผลลัพธ์ก็คือเราก็จะไม่ได้เลื่อนตำแหน่งนะครับคุณผู้ฟัง หัวข้อต่อไปคือคนที่เก่งเนี่ย จะสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดีนะครับ ไม่จำเป็นที่ เราจะต้อง เข้าหาทุกๆคนในที่ทำงานนะครับ เพียงแต่เราต้องสามารถร่วมงานกับเขาได้เราไม่จำเป็นจะต้องไปดื่มกับเขาทุกครั้งไม่จำเป็นต้อง ประจบประแจงรุ่นพี่ทุกคนนะครับ แต่หลักๆที่เราควรจะฝึกไว้ก็คือ เราต้องสามารถ connect กับคนทุกคนได้ไม่มากก็น้อยนะครับ หากเรามีศัตรูในทีมของเราในกลุ่มของเราเนี่ยการทำงานจะติดขัดขึ้นเยอะมากๆนะครับคุณผู้ฟัง ข้อต่อไปคือตั้งเป้าหมาย3ระดับ อย่างแรกคือเป็นที่ยอมรับปรับตัวเข้าหาผู้อื่น อย่างที่2เป็นที่ชื่นชอบมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี อย่างที่3คือต้องโดดเด่นและเป็นที่จับตามองนะครับ การตั้งเป้าหมายใน3ข้อนี้อาจจะดูสุดโต่งไปหน่อยนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกเป็นที่ยอมรับปรับตัวเข้าหาผู้อื่นแต่เราไม่จำเป็นที่จะต้อง โดดเด่นมากขนาดถึงจะไปประจบประแจงเขาอะไรเขาอย่างที่ผมพูดไปในข้อเมื่อกี้นะครับ ไม่มีโอกาสที่2ที่จะสร้างความประทับใจแรก ก็ first impression นะครับเราอาจจะได้ยินมามากแล้วนะครับ หากเราเจอคนคนหนึ่งเนี่ยแล้วเราสร้างความประทับใจแรกได้ดีเนี่ย มันมีแนวโน้มที่จะ ดีขึ้นในความสัมพันธ์นะความสัมพันธ์นั้นก็จะมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเราสร้าง first impression ได้แย่เนี่ยผลลัพธ์ที่เกิดคือก็ตรงกันข้ามนะครับมีแนวโน้มที่จะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม หัวข้อต่อไปนะครับแต่งตัวดีมีบุคลิกภาพดีย่อมทำให้น่าเชื่อถือ เราอาจจะ ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ารูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยการแต่งตัวคำพูดคำจากริยาท่าทางเนี่ย บุคลิก เป็นสิ่งสำคัญในการปฏิบัติงานนะครับ อาจจะมองว่าคนเรามันไม่ต้องตัดสินกันภายนอกเนี่ยไม่ได้นะครับผม ในการทำงานเนี่ยถ้าเราแต่งตัวดีมีบุคลิกภาพดีเนี่ย มันแสดงถึงความเป็นมืออาชีพของบุคคลคนนั้นนะครับแล้วความเป็นมืออาชีพจากภายนอกของเราเนี่ยมันย่อมทำให้เกิดโอกาสอะไรต่างๆที่ดีกว่าและสามารถนำไปต่อยอดในการพัฒนาองค์กรได้อีกนะครับผม อย่ายิ้มให้ใครกาดเกลื่อนยิ้มให้คนที่พิเศษกับเราเท่านั้น เมื่อก่อนเนี่ยผมก็เป็นคนที่คุยกับใครเนี่ยก็จะยิ้มตลอดนะครับ ผลก็คือมันรู้สึกแปลกๆนะครับทั้งคนที่ยิ้มแล้วก็ อีกฝ่ายหนึ่งมันก็จะรู้สึกแปลกๆนะครับ สิ่งที่เราจะแก้ได้ก็คือไม่จำเป็นที่จะต้องยิ้มในทุกๆครั้งที่สนทนากับใครก็ได้นะครับผม เราอาจจะ ทำหน้าปกติบ้างนะครับไม่มีใครว่านะครับผม ในการสนทนาแต่ละครั้งเนี่ย เราควรเป็นฝ่ายรู้จักที่จะจบบทสนทนานะครับบอกลาอย่างสุภาพ และเราจะเป็นคนสำคัญสำหรับเขา เขาจะคิดถึงเรานะครับ คุณผู้ฟังอาจจะเคยเจอสถานการณ์ที่เจอเพื่อนคนนึงแล้วเราคุยกันเนี่ย แล้วต่างฝ่ายต่างไม่มีใครกล้าที่จะจบบทสนทนานะครับสุดท้ายก็คือมันก็ยืดเยื้อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ทั้งๆที่ต่างคนต่างก็อยากจะไปทำธุระของตัวเองนะครับผม ซึ่ง skill เนี้ยเป็น skill ที่ผมก็เพิ่งรู้นะว่าเราจะต้องรู้จักที่จะจบบทสนทนานะครับ ผมก็ลองฝึกดูแล้วมันก็รู้สึกว่า มันมีประโยชน์นะครับการที่เราเอ้ยเดี๋ยวไปก่อนนะเดี๋ยวมีธุระเดี๋ยวเราไป นู่นนี่นั่นก่อนนะครับ ซึ่งการที่เรารู้จักจบบทสนทนาก่อนเลยเนี่ยมันจะทำให้เขาคิดถึงเรา นะครับแล้วมันไม่ทำให้ต่างฝ่ายต่างอึดอัดนะครับผม หัวข้อต่อไปคือถามเรื่องของเขาให้มากกว่าพูดเรื่องของตัวเราเอง นะครับ เวลาผมคุยกับคนเนี่ยผมมักจะเป็นฝ่ายถามมากกว่าที่จะเป็นฝ่ายพูดนะครับผม พูดตรงๆเลยผมเป็นคนไม่ชอบพูดเวลาอยู่กับคนนะครับ ผมมักจะถามมากกว่า นอกจากผมจะได้ฟังอย่างเดียวเนี่ยผมยังได้คิดตามและได้เรียนรู้ในทัศนคติของคนคนหนึ่งอีกนะครับ ซึ่งคนที่ผมจะเลือกคุยเนี่ยก็มักจะเป็นคนที่เก่งกว่าผมด้านใดด้านหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นเพื่อนอาจจะเป็นพี่ก็ได้ นะครับ ฉะนั้นเวลาเราคุยเนี่ยพยายามถามเรื่องของเขาให้มากกว่าพูดเรื่องของตัวเรานะครับถ้าเราพูดมากพูดแต่เรื่องของตัวเองเนี่ย เสน่ห์ของเราจะลดลงไปมากกว่าครึ่งเลยทีเดียวนะครับ ไม่ควรโทรหาใครระหว่างวันหรือเวลางานนะครับข้อนี้เป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องรู้กันดีอยู่แล้วนะครับไม่ควรหาใครระหว่างวันหรือเวลางานนะครับถ้าไม่จำเป็น เนื่องจากเป็นการ <coughs> รบกวนเวลาว่างของเขานะครับ <coughs> หลักการคนสำเร็จคือความสัมพันธ์ที่ดีต้องมาก่อน นะครับ ข้อนี้เขาจะเน้นเป็นพิเศษนะครับในการทำงานเนี่ยถ้าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานเนี่ย อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องไว้เนื้อเชื่อใจจนถึงขั้นสุดยอดอะไรขนาดนั้นนะครับแต่คือเราต้องสามารถร่วมงานกันได้ ไม่มีใครเป็นศัตรูกับใครเนี่ย มันจะทำให้งานเกิดความราบรื่นอย่างสูงสุดเลยทีเดียวนะครับ และนี่ก็คือบทสรุปของหนังสือจิตวิทยาแค่ 1% ทำให้คุณเหนือคนนะครับ ผมได้นำหนังสือนี้มาสรุปเป็น podcast ให้คุณผู้ฟังได้ฟังนะคุณผู้ฟังสามารถคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับผม กดเถอะครับไม่งั้น มันไม่มีกำลังใจนะครับผม ก็ผมหวังว่าคุณผู้ฟังสามารถนำมา ต่อยอดในการทำงานได้ ถ้าคุณผู้ฟังได้ลองจดเนี่ยจะรู้เลยว่ามันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มีประโยชน์มากในการนำไปใช้ในชีวิตนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมขอลาไปก่อน ไว้เราเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ